ก่อนที่เราจะรับแสงเนาะ แล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจตั้งสติแล้วก็ ตั้งแสงขึ้นมา เพราะทุกครั้งที่เรา ตั้งใจเนี่ยนะความสำเร็จก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เมื่อเราตั้งสติก็อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็น เก้าสิบเก้า ละ แต่ไม่ว่าอะไรถ้าขาดเพียงสิ่งหนึ่งมันก็จะไม่ครบ ร้อย นะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเรียกว่าการเรียน ที่เราตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่สอบก็คือยังสอบไม่ได้เราตั้งใจทำงานแต่ถ้ายังไม่ได้เงินไม่ได้ผลงานก็คือยังไม่สำเร็จ เราตั้งใจจะมี ครอบครัวนะถ้ายังไม่มี แฟนยังไม่มีลูกนะไม่มีความมั่นคง ยังมีความซื่อสัตย์ยังไม่มีความสำเร็จ ทุกอย่างมันต้องครบองค์ประกอบ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วนะก็คือความตั้งใจ แล้วก็การตั้งสติ และ สุดท้ายคืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญที่สุด คือจะเป็นการสรุปยอดทั้งหมดก็คือการตั้งแสง ถ้าเรามีใจตั้งใจแล้วใจมันมืดนะเขาเรียกว่าทำอะไรไปแล้วมันหมดปัญญามันก็จะมืด มืดไปทั้งสิบทิศก็ไม่มีทางออก นะแสงจะมาช่วยเราให้เรามีความตั้งใจของเรานั้นสำเร็จ ถ้าเราตั้งสติแล้ว มีสิ่งที่มากวน ทำให้เกิดการขาดสติ เสียสติหรือว่าหมดสติ นะสิ่งนั้น ก็ไม่สามารถเป็นสติได้ ก็ต้องมีแสงนะถ้าเรามีแสงขึ้นมานี่แสงจะทำให้สติเรานั้นมั่นคง การเราถ้ามีใจมั่นคงมีสติมั่นคง ก็เพราะมีแสงเนาะร่างกายถ้าขาดกำลังก็ทำอะไรไม่ได้ต้องมีกำลังกาย ใจ ก็ต้องมีกำลังใจ สติ นะก็ต้องมีกำลังสติ นะเพียงพอจึงจะสำเร็จประโยชน์ได้ระลึกได้ไกลได้กว้าง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็ต้องมีแสงเป็นตัวนำ นะเพราะว่าถ้าสติสติถ้าเราเป็นคนที่เคยฝึกสติเราจะรู้ว่าที่สุดของสติคือแสง ที่สุดของความสงบใจก็คือแสง ถ้าเราสงบแล้วไม่สว่าง ก็แสดงว่าเราทำไม่ได้ถ้าเราทำได้เมื่อใจมันสงบ มันจะมีแสงขึ้นมาในใจ ก็คืออำนาจทุกอย่างมันอยู่ที่แสงถ้าใจมีแสงสติมีแสงท่านก็เลยเรียกรวมว่าแสงทั้งใจและสติ เราจะตั้ง สองอย่างนี้พร้อมกันได้อย่างไร เราก็ตั้งที่แสงเลยถ้าเราตั้งใจอย่างเดียวไม่มีสติมันก็ได้แค่ความตั้งใจก็คือไม่สำเร็จหรือเราตั้งสติอย่างเดียวถ้าเราไม่มีใจมันก็ไปไม่ได้ นะแต่ถ้าเรามีทั้งใจทั้งสติและแสงก็คือมันถึงจุดหมายคือความสำเร็จ ขั้นเราเราต้องมีแสง และคนอื่นจะเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องมีแสงถ้าเรามืดมนเขามองไม่เห็นเราไม่ว่าเราทำงาน นะเราใช้ชีวิตนะเขาเรียกว่าเขาจะไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่าความหมายไม่ให้เกียรติ นี่คือสาเหตุที่ว่าเราต้องมีแสง แต่ถ้าเราไม่มีแสง นะผลที่ไม่ดีก็ตามมาเหมือนกันคืออาจมาสะดุด เราได้เหมือนเรา ไม่มีแสงในตัวเองนะความมืดเข้ามาสะดุดเราได้ เราก็เลยมีแสงเหมือนรถยนต์ที่วิ่งกลางคืนถ้าไม่มีแสงเขาอาจจะมาชนเราได้หรือว่าเราไม่มีแสง นะเราก็ส่งทางไปไม่ได้ ท่านก็เลยให้เรามีแสงการรับแสงนี่ก็ง่ายๆเลยทีนี้ลูกๆก็ตั้งใจนะ นั่งสบายๆนะวางมือไว้บนตักนะ
วาง นั่งขัดสมาธิหรือนั่งนั่งยังไงก็ได้
นั่งตามสบายจ้ะ
นั่งตามสบายสบายสบายเออนั่งขัดสมาธิก็ได้
ขัดสมาธิก็ได้พับเพียบก็ได้นะ
นั่งขัดสมาธิก็ได้
แล้วเรามือตั้งไว้บนฝ่ามือที่เราจะรู้ว่าเรา เรายังมีแสงหรือไม่ นะเราก็ดูว่า
สบายสบายเลย
ในเบ็ดนะในเบ็ดของเรานะมันมีพลังไหมเราจะรู้สึกได้ไหมว่าเบ็ดที่เราใช้มาเนี่ย มันยังมีพลังอยู่ไหม เราก็มาดูกระแสก่อนนะดูคลื่นแสงก่อนว่าเรามีไหม ก็ให้ว่าตามเนาะ ขั้นที่หนึ่งคือให้เรา เปิดใจ นะเปิดใจยอมรับแสงแสงนี้ก็คือแสงจากจักรวาลเนาะแสงพระอาทิตย์ เพราะในจักรวาลจะมีแสงอยู่นับประมาณไม่ได้ แต่ว่าเราช่วงที่เรามาเกิดเนี่ยเราก็เอาแสงมาด้วยนั่นแหละแต่ว่า ช่วงหนึ่งของชีวิตนะเราอ่านออกเขียนได้มีความคิดมีเหตุผลความคิดและเหตุผลนี่ทำให้ มันขึ้นอยู่กับสมองนะเราคิดอะไรถ้าเราไม่คิดมันก็ใช้ชีวิตไม่ได้ แต่ช่วงที่ว่าเรายังไร้เดียงสาเราใช้ใจในการดำเนินชีวิตเราจึงมีรอยยิ้มมากกว่าน้ำตาเราจึงมีความสุขมากกว่าความทุกข์เราจึงสบายมากกว่าความลำบากทั้งที่ชีวิตก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรแต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อชีวิต เติบโตขึ้นนะเรารู้สึกนึกคิดเราใช้เหตุผลจน ความคิดสับสนนะบางครั้งหรือว่าเรา ใช้อารมณ์จนอารมณ์แปรปรวนใช้ความรู้สึกจนความรู้สึกเสียไปนะหรือว่า เราใช้การรับรู้นะและแปลเปลี่ยนเป็น สภาพของชีวิตซึ่งเอาแน่นอนไม่ได้ท่านเรียกว่ารับรู้แต่ความเปลี่ยนแปลง ท่านก็เลยให้เรามารับแสงการรับแสงเนี่ยเราก็เปิดใจยอมรับแสงจากจักรวาล ลูกก็ว่าลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาล นั่นหนึ่งคือไม่ฝืนใจนะลูกนะไม่ฝืนใจ ให้ลูกเปิดใจยอมรับแสงจากจักรวาล ลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาลลูกยอมเปิดใจรับแสงจักรวาล อ่ะท่องตามนะเอาว่าตามนะลูกนะ อ่ะลืมตาก่อน ลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาล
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 ทีนี้ลูกเปิดใจขึ้นไปสู่จักรวาลแล้วก็ภาวนาคำที่พ่อสอนเมื่อกี้สามคำนะ หลับตา แล้วก็ส่งใจขึ้นไปบนจักรวาล บอกว่าว่าตามนะลูกยอมเปิดใจ
ลูกยอมเปิด
รับแสงจากจักรวาล
รับแสงจากจักรวาล
ลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาลสามครั้ง
ลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาล ลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาล
ทีนี้ลูกจะ ทีนี้ลูกก็ตั้งแสงนะตั้งแสง นะตั้งแสงอยู่ที่ กลางใจของลูก นะลูกบอกว่าตั้งแสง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 เหมือนลูกตั้งสติก่อนนั่นแหละ นะตั้งสติตั้งใจก่อนเหมือนเราจะทำอะไรต้องตั้งใจนะหรือว่าเราจะคิดอะไรเราต้องตั้งสติ นี่เราจะรับแสงเราก็ตั้งแสงก่อนตั้งแสงในกลางใจลูกที่ทรวงอกบริเวณลิ้นปี่ตรงยอดอกของลูกตรงนี้ แล้วลูกลืมตาแล้วลูกมือแตะตรงนี้ที่ทรวงอกที่ลิ้นปี่ของลูกเนี่ยลูกดูพ่อเนี่ย ยกขึ้นมาสองนิ้ว แล้วก็แตะที่ยอดอกของลูก ที่ยอดอกของลูกเนี่ยที่มีหัวใจเต้นอยู่ตรงนี้ เมื่อลูกตั้งแสงจากจักรวาลลูกจะรู้สึก ตรงที่ยอดอกใต้ราวนมของลูก
ลิ้นปี่
ที่ลิ้นปี่ใต้ราวนม
ที่หัวใจที่หัวใจไม่ต้องกดไม่ต้องเกร็งเบาๆ
ทางใต้นะที่ว่ากระดูกมาชนกันนะที่ใต้ราวนมของลูก
ตรงกลางตรงกลางที่กระดูกมาชน
เวลาลูกตกใจมันจะมารวมกันตรงนี้ เวลาหัวใจทุกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่หัวใจของลูกนะ ลูกจะรู้สึกตอนนี้ลูกบอกว่าลูก ตั้งแสงนะว่าตั้งแสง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 เอาว่าสิลูก
ตั้งแสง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 
ตั้งแสงตั้งแสงท่องไปเรื่อยๆใจลูกจะเต้น
ๆตั้งแสง
มันจะรู้สึกใจเต้น
ตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง
นะลูกหลับตาแล้วก็บอกตั้งแสงตั้งแสง
ตั้งแสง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  ตั้งแสง
อ่าทีนี้ลูกรู้สึก อ่าลูกมือตั้งไว้บน ตักบนหัวเข่าลูกลูกรู้สึกไหม ยืดเอวขึ้นยืดไหล่ขึ้นอ่าลูกทีนี้ลูกก็ไม่สงสัยไม่อยากรู้นะลูกแค่ใช้คำว่า ลูกยอมเปิดลูกเปิดใจยอมรับแสงจากจักรวาล เขาว่าตามพ่อ
ลูกยอมเปิดใจรับแสงจากจักรวาล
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 ทีนี้ก็ตั้งใจนะลูกก็ตั้งใจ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  ตั้งตั้งแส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 ง เอาว่าสิลูก
ตั้งแสงตั้ง
ตั้งแสงตั้งแสง
ตั้งแสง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 
อ่าทีนี้ลูกรู้แล้วนะตั้งใจตั้งแสงเป็นยังไงลูกรู้สึกนะตอนนี้แสงมารวมอยู่ที่ ยอดอกของลูก แสงเริ่มจะมารวมกันแล้ว แสงมารวมที่ยอดอกของลูกตอนนี้ ลูกรู้สึกได้ เหมือนคลื่นแสงมารวมที่ยอดอกของลูก